ออกคักสิได้เงินให้ น้องปูยาบักงามกันแล้ว
งวดนี้ตามได้ละแม่38
นี่เราจะเอาคน
ขึ้นไล่สดใส่ตลาดวะ
เพิ่นไปเอาเงินหมื่น
เพิ่นฟันจะได้ก่อนแม่อันนี้
เออเพิ่นไปเอาเงินหมื่นมื้อนี้คนมาหลายเมื่อวานคนบักหลายเลยหลายมา
เบิ่งไปเอาเงินหมื่นมาแล้วคนกินหลาย
เออ
เที่ยงแล้วตอนนี้เขาเจ้ามากินข้าวผมเห็นบ่ เขาคือบ่อยากนำเขาเจ้า
ยังเขาเจ้าก็มากิน
เอาอยากกิน ไปไหม
อยากจะไปกินอยากอยู่
ไม่โดนคนฟันบ่
ฝันเห็น เพิ่นฝันเห็นช้างใหญ่มันออก94เพิ่นถืองวดนี้เพิ่นเห็นช้างใหญ่
ย่างชมตลาดนะครับ ตลาด ดงระแนงหรือว่าตลาดโศกหินขาวนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่พ่อเฮงกะเดินทางมานะครับ ที่ตลาด โอ้มีขายถูกยามลูกต่อกับนี้นะครับ ค่าปอก10 บาท เบิ้งเห็ดนะครับเด้อพุ่นละ เห็ดไหม เห็ดก็สิมีถึงพอเป็นไข่นี่ ไข่ตะเปาะตะแปะ เห็ดรวมนะครับ
เห็ดละโงกไปแกงแล้วค่ะ โงกเขาล่างไปแล้ว
ไปแกงในตะไคร้กันหน่อยนึง
นี่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นจานไว้ จานเป็นจานไว้
ไปขายไปขายที่ เพื่อนข้าวไปขายกับเตาไปเป็นอ้อย
เห็ดละโงกเหลือง
เอาให้ตับเต้าไปเลยเต้ย แตก
นั่นอยู่ในมือคนไปได้หลาย
ไปแกง
ไปแกงค่ะ
พริกแกงนะคะล้างให้แล้วจ้างามๆค่ะสองจาน 180 ก็ได้ค่ะเฮ็ดแกง
รวมเด้ อ แกงได้เลย แกงได้เลย ไม่ต้องยากกับการล้าง เบิ่งครับตลาดก็สิยาวไปพุ่นละนะครับ มีแต่ อาหารพื้นบ้านเฮานะครับ เห็ดรวมนี่เก็บมาได้ก็เอามาขาย นะครับ เก็บออกมาจากป่านี่นะครับป่าฝั่งตรงข้ามอ้อบ่เห็นซ้ำนะครับ แสงป่าฝั่งตรงข้ามนะครับ
มันบ่มีสัญญาณ ไปแกงค่ะ
เฮ็ดไปแกงค่ะ
เอาลอตเตอรี่ไปนั่น
โอ้ยไม่ตรงไหน
กาฬสินธุ์แซ่บ